รู้
ครับกำลังพูดถึงเรื่องภาษาอยู่ครับ
เข้ามาครับ สีมันสดก็น่าจะ
ฉันเกลียดมาก
โซลงทรงรถโวต
แปลว่า
ลันดูลูดูลันมุนลูดูแลลุยเลนบุญเลวุยดูดูลันมุนหลีสู
ปวดบากโอ้
ติดปุ่นล่านู่เซยลุยอ่ะโอ้ลิงจุงลิงจุง
อะไรวะ ลิงจุง
เมื่อกี้แปลว่าดูมันดูมันฟังไม่ออกแล้วมันปิดหน้าเลยอ่ะ
ไม่เกี่ยว
ติดปุดล่าผู้อันนี้เราจะเรียกภาษาลูเราเรียกว่าล่าผู้ผ้าสีแดงจะพูดว่าล่าผู้หลีสูแรงดูนะ
กูเกลียดมาก
อันนี้อะไร
คีย์บอร์ด
คีย์บอร์ดภาษาลูพูดว่าลีคูหลอดบูด นะคะ
หลอดบูด
หลอดบูด
ติดตามผลงานทาง Facebook
ติดตามผลงานภาษาลู ได้กับ ซาลีน่า
ไอ้ที่แรกธรรมดา
ซาลีน่าหรือไฮยีน่าไม่รู้
91E
แค่นี้
ใส่สีพรีเซนต์ผลิตภัณฑ์บาจาใช้ตบหน้าทุกวัน
ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เรามานำเสนอสวัสดีวันนี้อาจารย์ซาลีน่าก็
อีนัทอีนัทอีนัทอีสัตว์เอ้ย
อาจารย์จะเรียนมา วันนี้อาจารย์ซาลีน่าก็จะมาเสนอศัพท์ภาษาลูสักประมาณ10 คำ วันนี้เสนอคำแรก
ขึ้นไปเล่นวอลคราฟ
คำว่ากระเทย พูดว่าหลากกุเลยทุยเรามีตัวอย่างประโยคเนี่ย
เลยกูแค่เกย์ล็อกว่า
อันนี้คือคำแรก กระเทย
กูเกย์ล็อกออกเสาใช่ปะ
กระเทยพูดว่าอะไรหลักกุเลยทุยโอเคเป็นอันเข้าใจประโยคที่สองคือ
เสากลับกรุงเทพ
อะไรสมมุติ
ซีดี
ดีภาษาลูพูดว่าลีซูลีดู
อะไรวะ
เน้นๆดูปากของดิฉันนะคะ ลีซูลีดู แต่ว่า อะไร ซีดี เป็นอันเข้าใจ คำนี้สั้นมาก บัตรพูดว่าหลักบุตร หลักบุตร หมดคำที่สามแล้ว อันนี้ สวยมากอันนี้ก็จะพูดว่า
ง่วงนอนเว้ย
อันนี้จะพูดว่าอะไร
ดาว
หลักกุหลกจูก อันนี้จะเรียกคำว่า กระเป๋าพูดว่า ละกุเหลาปู เหมือนคนเป็นภาษาจีนยังไงไม่รู้
กระเป๋าก็เป็นภาษาจีนอยู่แล้วเด้
หนังสือพูดว่าหลังหนุงหรือสู นะ
จีนอีกเลย
มาจีนอีกแล้ว
แปะ
หมอนข้างพูดว่าหลอนหมูล่างคุ้ง
เนี่ยเนี่ยอะไรเนี่ย
คนนี้ชื่อแป๊ะพูดว่า
ไม่ต้องถ่ายไม่ต้องถ่าย
และปู ต้องพูดว่าและปู และคำสุดท้ายที่เราจะเสนอเลย โน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊กพูดว่าอะไรโน้ตบุ๊ก
จัก
โน้ตบุ๊ก
จักแล้ว
โน้ตบุ๊กพูดว่าโน้ตโน้ตลุกบุ๊ก จบเสนอการเสนอไม่เป็นต้นอีกจ้าบัดด
อันสุดท้ายมือกล้องไปตุ๊ด
ี หมายถึงสมมุติเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ วันนี้เราจะมาเสนอผลิตภัณฑ์
หมูแดงครับ หมูแดง
Artistry ของ Nature Gift นะ Artistry ของ Nature Gift แลดูแปลก ผลิตภัณฑ์คอสเมติกของเรานะครับดูนะครับโอ้นี่ลิปสติกพันใหม่
เฮ้ยเดี๋ยวเซ็นเซอร์บ้างก็ดีบางทีอะเดี๋ยวเขาจะฟ้องมึง
ดูแลสวยลิปพาวเวอร์ เอาเหรอ
เออ
ของ Artistry ไม่ใช่ Artistry Artistry นะไม่เอาเดี๋ยวเขาไม่เอาไม่ได้
ไม่ได้เดี๋ยวเขาฟ้องแล้วมันลิขสิทธิ์
เดี๋ยวเขาฟ้องว่าเราไม่มีลิขสิทธิ์เราต้องเสนอแอมเวย์
เออ ดัก
และดูจะหนัก เก็บ เมื่อกี้ของอภิธานไปนะฮะขีดผิดเล่มเดี๋ยวมาเสนอใหม่ อะไรเสนอละทีนี้หนังส่งหนังสือเนี่ยดิฉันได้ยินเอามา
ไม่ได้มีลิขสิทธิ์เหมือนกัน
ดูมัน
เธอต้องส่งหนังสือไปขอก่อนเออ
วันนี้เราจะเสนอ
นั่นแหละ
เกี่ยวกับการเรียนรู้เกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับการจะเปิด ความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับภาษา เราจะมาอ่านความเริ่มต้นของภาษาภาษาเป็นสิ่งแสดงภูมิปัญญา อันยอดกองค์
อะไรวะ
มนุษย์ ที่สามารถพัฒนา เสียงสึ่ง เปลงออก ได้ด้วยอาการตามทรลมชาติ ให้กลให้กลายเป็น เขรืองะ
อะไรของมันวะ
มือ ใช้สื่อ ความคิด เอาช่างแม่งเถอะนี่อ่านไม่รู้เรื่องหรอก
เขียนเรื่องสื่อความคิด
เราจะมาเรียนเกี่ยวกับอะไรนะ ตระกูลของภาษาไทย แลดูเด็ก เด็กภาษาไทยเขาจะใกล้เกิน แลดูเด็กภาษาไทยเขาจะ อะไรนะสอบแล้ว
คนสอบอยู่นี่ครับคนสอบ
คนสอบทำอะไร จะสอบ
อ่านปลาบูทอง
จะเอาเกรด A แต่เล่น Facebook
ปลาบูทองอยู่
อ๋อ ภาษาไทยนะมีคำยืมมาจากภาษาบาลีสันสกฤตเขมรจีนอังกฤษสเปนเชมีได
ชื่ออะไรครับพี่ชื่ออะไรครับ
้
ชื่ออะไรเอ่ย
แลดูสนใจคนสอนบ้างตาเอาไปแก้ได้
โอ้
นอนก็ได้แล้วป่ะ
นอนทำไมกี่ทุ่มแล้ว
จะ5 ทุ่มแล้วเนี่ย
เดี๋ยวนี้5 ทุ่ม
โอ้แค่10 นาที5 ทุ่ม ไอ
บายบาย
โย่ bye bye หน่อย bye bye หน่อยเย่
เย้